สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์ รายวิชาวาทการสำหรับครู มาเรียนรู้และทำความเข้าใจศาสตร์การพูดไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กล้าแสดงออกด้านการพูดอย่างสร้างสรรค์ ให้มีความก้าวหน้าทั้งการพูดเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน และการพูดเพื่อสื่อสารในบริบทของการเป็นครูค่ะ เริ่มจากการเรียนรู้เกี่ยวกับวาทการกับครู ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการพูด บุคลิกภาพในการพูด ทั้งบุคลิกภาพภายนอก และบุคลิกภาพภายใน เรียนรู้หลักการพูดขั้นพื้นฐาน ทั้งทฤษฎีการพูด การสร้างความเชื่อมั่นและกลวิธีการพูด การวิเคราะห์ผู้ฟัง ทั้งก่อนพูด ขณะพูด และหลังพูด รวมทั้งศึกษาคุณธรรมจริยธรรม มารยาทและจิตวิทยาในการพูดให้ประสบผลสำเร็จตามที่มุ่งหวัง เพื่อเตรียมความพร้อมด้านการพูดให้คล่องแคล่ว ก่อนออกไปฝึกปฏิบัติการสอนจริงในสถานศึกษา เมื่อนักศึกษาเรียนจบในแต่ละบท จะมีแบบทดสอบท้ายบทเรียน เพื่อตรวจสอบว่านักศึกษามีความเข้าใจเนื้อหาดีเพียงใด หากนักศึกษายังไม่เข้าใจเนื้อหา ก็สามารถย้อนกลับไปทบทวนเนื้อหาใหม่ได้อีกครั้ง ขอให้นักศึกษาทุกคนที่สนใจจะพัฒนาทักษะการพูด สนุกสนานกับการเรียนออนไลน์ รายวิชาวาทการสำหรับครู เพื่อพัฒนาความรู้ด้านการพูดให้คล่องแคล่ว เตรียมตัวเป็นครูมืออาชีพ ที่พูดดี สอนดีในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ